ครับสวัสดีครับนะวันนี้พามาดูครับกระบะเข้าใหม่นะครับนะใครไวกว่าได้ก่อนนะครับนะบอกเลยว่าเติมทุกวันครับนะเติมวันละ 5 คันนะครับแล้วก็ปล่อยเนี่ยก็ปล่อยวันละ 5 คัน 6 คันนะครับขายดีมากนะครับนะตัวกระบะใครที่ทำอาชีพเกษตรกรนะสามารถซื้อได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าคันไหนอะไรเป็นยังไงเข้าใหม่มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศนะครับนี่ครับกระบะเข้าใหม่ครับทั้งตัวเตี้ยตัวสูงครับ ตัวรีโว่ครับนะนาวาร่าผมมีหมดเลยนะบอกเลยว่าที่นี่ครับผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะใครอยากได้ต้องรีบๆติดต่อหาผมนะครับนี่ครับรถเข้าใหม่นะครับ ครับสีสวยอีกหนึ่งคันนะครับนะตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ Z Edition ครับสีสวยนะพี่คันนี้ป้ายทะเบียนครับ5756 อีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวเตี้ยครับนะมีแคลิบอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะคันนี้ก็สีสวยนะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับนะคันนี้เกียร์ออโต้ผมให้ดูก่อนเข้าใหม่นะพี่ คันนี้เข้าใหม่เกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยครับ นะแจมแจมตัวนี้อยากได้รีบติดต่อมาครับนะถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับส่วนรายละเอียดใครอยากทราบรายละเอียดรถคันนี้รีบติดต่อมานะรีบติดต่อมาตัวนี้เป็นตัว Z Edition Carry Boy สีสวยครับนะอันนี้คือสภาพรถยังไม่ได้ชนนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนแล้วก็ด้านหลังครับตัวกันชนมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว2ตำแหน่งนะครับส่วนด้านหลังเป็นยังไงขออนุญาตเปิดครับ Carry Boy นะครับ นี่ครับนะสีสวยแจ่มๆครับจุดอาร์คจุดอะไรมีอยู่ครบไม่มีชนหนักแน่นอนซุ้มล้อครับนะสีสวยแบบนี้เลยและที่สำคัญครับแคลิบอยสวยด้วยครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็คมๆแบบนี้ครับ นะ รีบติดต่อมานะครับตัวคัสซี ตัวเลขครับนะคมๆเห็นได้ชัดครับคัสซีไม่มีการตัดต่อเชื่อมแน่นอนนี่คือรถสภาพเกรด A รถเข้าใหม่นะครับไม่มีชนหนักล้อแม็กครับเป็นแม็กอลลอยจากโรงงานไม่ใช่ล้อกระทะนะครับนี่ตัวกระจกครับเป็นโครเมียมแบบนี้ครับจากโรงงานนะครับสวยและดีต้องคันนี้ครับนะผมให้ดูก่อนนี่ครับ นะ นี่มีเปิดไฟครับนะที่แคลิบอยครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดไล่ฝ้านะเปิดไล่ฝ้าของแคลิบอยมีโหมด Eco ครับโหมด Power Mode ให้แล้วเรียบร้อยเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับสวยๆไม่ขาดไม่ยุบตัวเป็น cab นะครับตัวเตี้ยใครตามหาอยู่ตัว Z Edition ครับห้ามพลาดมีแคลิบอยด้วยนะครับอันนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะครับส่วนลูกค้านะครับผมแนะนำนะครับ ส่วนมากลูกค้าบอกว่าถอดออกให้ผมหน่อยผมแนะนำบอกไม่ต้องถอดออกนะถ้าลูกค้าจะถอดผมแนะนำให้เอาไปถอดเองและเอาไปขายนะ เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นนะเอาไปขายข้างนอกได้นะครับตัวนี้ลูกค้าไปถอดเองได้เลยนะครับก็สวยๆอีกหนึ่งคันเนาะสำหรับคันนี้ผ่านไปอีกหนึ่งคันส่วนรายละเอียดคันนี้รถยังไม่เข้ามาแต่ผมรันคลิปไปรายละเอียดน่าจะมาแล้วแหละนะรายละเอียดน่าจะมานะ รีบติดต่อมาเดี๋ยวผมให้รายละเอียดคันนี้ครับนี่ครับนาวาร่าตัวแคปครับคันนี้ผมน่าจะรีวิวไปแล้วแหละนะครับใครอยากเข้าไปดูสามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับทะเบียนตัวนี้ 4785 ทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับฟรีดาวได้นะครับนะฟรีดาวได้คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูปีแป๊บหนึ่งครับเป็นรถปี 2019 ครับราคา 369,000 นะ 2.5 ตัว E ครับปี 2019 เลขไมล์ 80,000 คันนี้เลขไมล์ 80,000 ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เลขไมล์ 86,000 นะครับ เป็นตัวนาวาร่าตัวแคปตัวนี้เลย นะครับด้านในเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับย้ำอีกทีว่าราคา 369,000 นะฟรีดาวได้ครับนะผ่อนไม่เกิน 7,000 แน่นอนผ่อน 6,800 6,900 ประมาณนี้ผ่อนถูกกว่า มอเตอร์ไซค์อีกนะมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกนะ นี่คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับนะเบาะนี้เขาถอดไปทำความสะอาดนะครับนะไม่ต้องห่วงนะตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual แล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยแล้วก็เลขไมล์ครับ เลขไมล์แท้แน่นอนครับที่นี่ไม่มีกอครับพร้อมกับหน้าจอขนาด 4 นิ้วนะมีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะและที่สำคัญครับตัวแคปมีแอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นแคปไม่มีแอร์นะครับมีนาวาร่าครับใครชอบสไตล์ออฟโรดนะผมแนะนำเป็นคันนี้ นะผมแนะนำเป็นคันนี้ซุ้มล้อของแท้ครับนะจาก Black Edition นะครับเป็นตัวแคป liner สวยๆตัวนี้ครับ นี่ครับนะ liner สวยๆจากนิสสันครับแล้วก็ด้านหลังครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนคันนี้ใครอยากดูนะผมรีวิวไปแล้วครับนะ15 ทีเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับเข้าไปเลือกได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดติดตามด้วยบอกเลยว่าที่นี่รถสภาพเกรด A เยอะแยะนะคันนี้4ประตูครับ4ประตูนะ 429,000 ครับเกียร์ manual เกียร์ manual นะ 2.5 EL ตัวท็อปแต่เป็น manual นะครับตัวเนี้ย2.5 ตัว E ผมขออภัยนะครับปี 2019 เลขไมล์ 60,000 คันนี้เลขไมล์ 60,000 โลโก้เนี่ยเดี๋ยวผมเบิกศูนย์มาให้อยู่นะครับเบิกศูนย์มาให้อยู่นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่ารถเป็นรถเข้าใหม่เนาะบันไดอยู่ในสภาพที่สวยคันนี้ผมรีวิวเดี่ยวไปแล้วเหมือนกันนะครับใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้ นะครับนะสามารถติดต่อมาได้คันนี้ฟรีดาวน์นะรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยครับนะ 8,000 แล้วก็ผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้า นะผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะขออนุญาตเปิดครับนะกุญแจเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น Smart Keyless Entry ตัวนี้นะครับกดปุ๊บ เปิดปั๊บนะ นี่ครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้หน้าจอขนาด4นิ้วกล้องถอยโคตรชัดครับ ตัวเกียร์สีสวยนะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยครับนะไล่ตะเข็บสีส้มแบบนี้ให้ความหรูหราแน่นอนนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงแต่ใครอยากดูรีวิวเดี่ยวๆนะครับวันนี้ผมมาเช็คคลังให้นะผมมาเช็คคลังให้ใครอยากดูเดี่ยวๆกลับไปดูได้ นะครับนะกลับไปดูคลิปในช่อง ผมได้นะครับนะแอร์หลังมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะ นี่คือแม่ทัพกระบะนะนี่คือแม่ทัพกระบะนะเพราะอะไรทำไมผมถึงเรียกเป็นแม่ทัพกระบะออปชั่นเขาเยอะกว่าเพื่อน ออปชั่นบอกเลยว่าเยอะกว่าแบรนด์อื่นแน่นอนนะแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับเขาก็เลยเป็นแม่ทัพนะ สวยๆตัวนี้ป้ายทะเบียน1447นะป้ายทะเบียน1447ครับนะ ด้านในสวยๆแบบนี้ นะครับนะด้านในสวยๆแบบนี้นะทำไมป้ายทะเบียนอยู่ให้ความรู้กันทำไมป้ายทะเบียนคันนี้เป็นสีดำครับทำไมป้ายทะเบียนแคปเป็น สีเขียวครับนะถ้าสีเขียวเขาตีเป็นกระบะนะครับนะเขาตีเป็นกระบะนะแต่ถ้าเป็นตัวสีดำอย่างเงี้ยเขาตีเป็นเก๋งนะครับนะ รอยยอไม่เหมือนกันนะครับนะรอยอ1รอยอ2ประมาณนี้นะครับนะมันไม่เหมือนกันตัว4ประตูเขาจะตีเป็นเก๋งเลยนะครับ สีสวยคันนี้บอกเลยว่าการต่อภาษีแต่ละปีเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆนะน้อยมากๆใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ MU-X ผมก็มีนะครับ MU-X ถูกๆครับนะทะเบียน840นะครับนะ840คันนี้ก็เข้าใหม่นะคันสีเทาดำสีหายากด้วย นะครับนะเดี๋ยวถ่าย ไปนะโอ้เข้าใหม่เยอะนะนี่ นะเอาติดคันสีขาวครับ เอาติดคันสีขาวตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะ เข้าใหม่เหมือนกันนะป้ายเข้าใหม่ยังอยู่ครับรีโว มาครับรีโว่4ประตูยกสูง Prerunner ครับนะ 2.4 E Prerunner นะครับนะสวยๆมี Carryboy ให้แล้วเรียบร้อยครับนะคันนี้ผมถ่ายไปแล้วนะคันนี้ผมถ่ายไปแล้วนะขออนุญาตเอากุญแจแป๊บนึง นะขออนุญาตเอากุญแจแป๊บนึง มาลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดโทรหาผมเลยนะโทรหาผมเลยบอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือ อยู่แล้วนะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับนะคันนี้ยกสูงโอ้โหนะสวยๆล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยนะ ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone แล้วเรียบร้อยนะครับนะด้านในโอ้แป๊บนึงนะครับ นี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ เปิดปุ๊บ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้นะหายากนะครับเขาเรียกไอ้ตัวหน้าหล่อ ปี 2019ปี 2019 นะพวงมาลัย multifunction แบบนี้ครับแล้วก็ตัวเบาะนี้บอกเลยว่าอยู่ในสภาพดีแบบนี้ครับ นะโหมด Eco โหมด Power Mode ครับมีให้แล้วปกติ นะมีให้แล้วปกติครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เลยและที่สำคัญครับด้านในครับตัวเบาะนี้เขายกขึ้นนะสามารถพับขึ้นได้แบบนี้ครับและสามารถเก็บของได้แบบนี้เลยถ้าเทียบกับนาวาร่าครับรีโวเขาจะไม่มีแอร์หลังให้แต่เขาได้เป็นแบรนด์ toyota นะเป็นแบรนด์ตลาดอยู่แล้วนะเรื่องราคาเรื่องอะไรเขาแข็งอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ความอึดถึกทนนะการ service อะไรถูกอยู่แล้วนะครับใครชอบแบรนด์ toyota ก็สามารถมาเลือกใช้ได้นะครับยางเป็นยางมิชลินขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะครับเป็นยางออฟโรดนะดอกออฟโรดแล้วเรียบร้อยนะครับยางใหญ่ใครอยากเอาไปขับตามไร่ตามนานะผมแนะนำเป็นคันนี้นะผมแนะนำเป็นคันนี้ครับทะเบียนจำไว้ครับนะ 648 ครับนะ 648 ครับ ทะเบียนสวยด้วยลุ้นได้ทุกเดือนนะ ลุ้นได้ทุกเดือนครับนะเดือนละ 2 ครั้งนะครับนะเอาไปลุ้นกันนะครับนะแล้วก็ liner สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะคันนี้ผมรีวิวไปแล้วใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับนี่ครับนะคันสีเทาดำเข้าใหม่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับนะผมเพิ่งรีวิวไปนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับนะราคาถูกด้วยนะ 359,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 ครับ ผ่อน 6,700 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยผ่อนอีกทีผ่อนปีหน้านะ ใครเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับนะทะเบียนสีสวยนะคันสีเทาดำสีหายากนะ ผมบอกเลยว่าสีหายากคันนี้ผมรีวิวไปแล้วแต่ใครอยากเห็นสภาพภายในครับรีบติดต่อผมมาได้นะรีบติดต่อผมมาได้เลยครับนะสีสวยผมให้ดูกว้างๆก่อนนะครับคันอื่นอาจจะดูไม่กว้างนะรถเข้ามาเยอะครับ Z Edition ครับนะสีเทาดำมีอีก1คันนะครับมีอีก1คันนะครับใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้ นะครับใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับทะเบียนบอกเลยว่าสวยมากครับ8297 8297 ครับนะสวยๆอีก1คันนะครับ คันนี้ครับนะรถปี22ครับเลขไมล์ 13,000 เองนะเลขไมล์ 13,000 เองนะ ราคา 429,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะ รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะขออนุญาตนะนี่ขออนุญาตนะกุญแจเยอะเกินนะ โอเค มา คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual อย่างนี้เลยครับเลขไมล์ครับแสดงที่หน้าจอครับ 13,000นะไม่ใช่ 130,000นะ 13,000ครับหน้าจอโอ้โหของแท้จาก toyota ครับชุดเกียร์สวยๆครับนะตัวเบาะด้านในแจ่มๆแบบนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับสวยและดี ต้องที่นี่ครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะทั่วประเทศไม่ต้องห่วงนะครับสวยๆทั้งหมดเลยรถเข้าใหม่ก็มี 1 2 3 4 5 6นะ6คันตอนนี้นะเข้ามา6คันนะครับนะเดี๋ยวมีเข้ามาเติมอีกนะอีกประมาณ10คันกำลังทยอยเข้ามานะครับใครอยากได้นะสีหายากทั้ง2คันนี้สามารถติดต่อมาได้นะครับสุดท้ายนี้ครับแมนน้อยขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมโทรหาผมด้วยผมขอเวลาคุยแค่10นาทีในการสอบถามข้อมูลไม่ต้องกลัวผมนะครับผมไม่ใช่ไฟแนนซ์เรามาหาทางออกช่วยกันนะลูกค้าอยากได้รถผมก็อยากขายรถนะเรามาชนะไฟแนนซ์ด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ